สวัสดีจ้า เพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเข้าชมโรงงานหัวดอกไม้เด้อจ้า เพิ่นผลิตหัวดอกไม้ไปขายส่งนอกประเทศ ส่งประเทศจีน
Hello.
I English, Nederlands.
English is fine, yeah.
Kannst du erzählen wegen, wegen Ju_Tube?
Counting the daffodils.
Sorry?
I'm counting the daffodils.
Okay.
I sold the big ones.
Yes.
Sometimes I put I take some little ones for next year to plant.
Okay. So the big ones are good.
Yeah, now they are big enough for uh, to sell.
Okay.
And I sell this already. And they go to this go to China.
Go to China,
Yes.
not Thailand.
Not Thailand.
<laughs>
Sorry.
Okay.
I just uh, you need.
And what is it? Is it a, a dahlia?
Nee, daffodil. Daffodil, Narcissus.
Tulpe?
Do you know where do you come from?
Germany.
Uh, Narzissen. Narzissen. Uh,
Narzisse.
yeah.
มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง หัวดอกไม้เหลืองเหลืองนี่เด้อ ดอกเหลืองเหลืองนี่พี่น้อง เพิ่นสิไปปลูกช่วงเดือนมีนาเมษา ดอกไม้ช่วงนี้มันออก เบิ่งเพิ่นกำลัง อั่น คัดเลือก กำลัง อั่น เลือกเอาหัวมันงามสิส่งออกประเทศจีน เบิ่งแหน่เพิ่นเลือกอยู่พี่น้อง ถามว่าบ่ บ่ส่งไปเมืองไทยบ่ ว่าเมืองไทยอากาศ อากาศบ่หนาวว่าซั้น ปลูกบ่ได้ว่า แต่ว่าก็สิลองเอาไป อั่น ไปลองปลูกเบิ่งอยู่ ถ้าได้กลับเมืองไทยสิซื้อไปฝาก สิซื้อไปฝาก อั่น หมู่อยู่พี่น้อง ไปลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ เพราะว่ามันเป็นหัวเป็นหัวคือหัวหอมบ้านเรา มันถือง่ายอยู่ มันบ่แม่นว่าต้นเปียก แหน่พี่น้องที่เพิ่นคัดแล้ว เพิ่นคัดแล้ว เพิ่นเตรียม เตรียมแพ็ก เตรียมส่ง เพิ่นมีหัว อั่น ดอก อั่น ไม้อันอื่นนำเด้อจ้า หัว อั่น ดอกไม้ทิวลิปเพิ่นก็มี ของปีกายปีก่อนนี่เอามาไว้สำหรับปลูกปีสิมา นี่พี่น้องมันแล้วแต่พันธุ์ มี มีหลายสีหลายแบบ นี่เป็นหัวแนวนี่ล่ะพี่น้อง หัวดอกทิวลิป สิซื้อเมือฝากพี่น้องอยู่ว่ามันสิเกิดบ่ เกิดบ่เกิดก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ซื้อไปฝากหมู่ เพื่อได้กลับไทยเด้อ มันสิได้กลับบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้า เดี๋ยวสิพาเข้าชมสวนดอกไม้จ้า